ย บักโตน อันนี้ต้นพุทราจีน ปุ้ยเบิ่งบักโตนแม่เฒ่าอันนี้อะ หน่วยเดียวก็มาใหญ่กะด้อ ปาดติโธ่ปาดติถัง มะเขือเทศก็บ่เก็บเนาะพวกหมู่เจ้าอะ เขาเจ้าปลูกคันบ่เก็บก็คือบ่เอาวางพู้นน่ะอยู่ข้างหลังบ้านเพิ่นก็มีสวนนะอู้มะเขือเทศเพิ่นน่ะ ว้าย บักทันจีน อันนี้อู้บักเดื่อแม่เฒ่าอันนี้สุกแล้ว บักเดื่อแม่เฒ่าอันนี้สุกแล้วค่ะมันสิเป็นหน่วยแดงๆอยู่ฟากกันไปกับต้น ลูกพลับ บักพลับนี่ยังบ่สุกเด้อค่ะ คือหมากจันบ้านเราเนาะบักเขือเทศ บักเขือเทศ บักเขือเทศใหญ่เลาพู้นน่ะ <laughs> โอ๊ยบักทันเจ๊ก บักทันจีน เนี่ย มันเป็นหน่วยจั่งซี้แต่ว่ามันบ่แซ่บค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นผักบุ้งเพิ่นอยู่กระถางงามนำเดะ โอ๊ยออนซอนเดะ <chuckles> รถติดไฟแดงเขาคงบอกเอ๊ะ ผู้หญิงเอเชียคนเนี้ยแกมาทำอะไรด้อมๆมองๆนี่เพิ่นปลูกไผ่สีเหลืองมีผักแป้นนำค่ะ ผักแป้น อันนี้ก็เป็นผักไทรสีขาว มีแก่นตะวันนำค่ะบุ้ยผักบุ้งมีตะโกงค่ะมีตะโกงปาดทิโธ่ผักบุ้งน่ะ เอาไปผัด ผัดพริกขิงแซ่บคัก โอ๊ยเหลือใจเด้เนาะโอ้เบิ่งผักไทร ค่ะผักหน่วยผักไทรเพิ่นน่ะ ผักบุ้งน่ะ โอ๊ยงามแท้ ผักบุ้ง ดอกมะระนี่ก็งามมักเบิ่งค่ะสมัยที่ปลูกไว้ในอะพาร์ตเมนต์ ดอกเหลืองงามงามอันนี้แก่นตะวันเด้อค่ะ อันนี้ต้นแก่นตะวันโอ้ยเบิ่งผักปังเพิ่น ดูผักปลัง ผักปังเขียวผักปลังแดง แก่นตะวันแล้วใส่กระถาง น่าจะสักประมาณต้นเดียวก็พอโอ้โฮดูผักปลังค่ะ มะเขือเทศ แก่นตะวันน่าจะสักต้นเดียวก็พอ อันนี้เป็นพืชยาใช่ไหมคะโอ้โฮดูผักปังยักษ์ เห็นผักปังยักษ์กระถางนั้นไหม ใบยังกับจาน นู่นน่ะ แล้วมี อะไรตาดๆนะจำไม่ได้ค่ะผักกาดเนี่ยที่มีสีเขียวก้านเขียวก้านเหลืองก้าน โอ้โฮดูผักปัง ผักปลังค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผักยานะเนี่ย ใบสีม่วงๆเนี่ยค่ะ ที่เป็นยาขับปัสสาวะค่ะ ช่วยล้างไต นั้นด้วยค่ะ มีโกศลค่ะ นั้นด้วยไอ้ที่ใบสีม่วงๆเขาผสมดินใช้เองนะเนี่ย Celery ผักปังงามจังเลย มะเขือ น่าจะเป็นมะเขือม่วง ผักปังเขางามนะคะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ผักปลัง มันไม่ใช่ผักปลังนะนั่นน่ะที่อยู่ในถัง เป็นดอกไม้หรือเปล่า โอ๊ยนึกว่าเป็นผักปลัง แต่อันเนี้ยใช่ค่ะผักปลัง โอ๊ยก็มาใช้พื้นที่คุ้มกะด้อ ดูมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศอะต้องตัดใบ เขายังมีเพาะอื่นๆอีกนะน่ะในกระบะ ยังมีเพาะต้นกล้า ผักชนิดต่างๆนะมะเขือเทศ ผักบุ้ง celery พริก พริก ไม่ใช่จาลาปีโน่แน่ค่ะ เนี่ยเนี่ยพริก ถ้าโผล่ออกมาข้างนอกด้วยนะ ผักปลังบ้านนี้ชอบกินผักโอ้โฮ บ้านนี้ชอบกินผักปลังโอ้โฮดูนี่ สวยจังเลยหลากสีค่ะ หลากสี มีลายๆด้วย อุ๊ย ขออนุญาตนะคะท่านเจ้าของบ้าน ดูผักปังงามมากเลยอะ ผักปลังงามจริงๆ สีเขียว สีแดง โอ้ งามจังเลยอะ เชื่อสิหลังบ้านก็ต้องมีผัก ผักปังงามจัง มีมะระด้วยค่ะข้างหลัง ปังงามจริงๆกินไม่ทันเลยแหละ งามอะไรอย่างนี้เนี่ย